<coughs> จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะทุกท่าน หนูจะพาทุกท่านมา กินหมาก หมากหว้า นี่เต็มต้นเลย นี่หมากหว้าหมากหว้าตอนนี้เป็นลูกเล็กนะคะ หมากหว้าตอนนี้เป็นลูกเล็ก ดำๆเต็มต้นเลยอ่ะโอ้ เยอะมาก เยอะมาก โอ้ มันย้อนแสงอ่ะ มองไม่เห็น เนี่ย เป็นหมากเล็กๆ เขาเรียก หมากหว้าขี้นก หรือเปล่า เพราะว่าหนูเรียกเองนะ แต่หนู หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นหน่วยเล็กๆนะคะ มันจะมีขนาดใหญ่ แล้วก็ขนาดเล็ก มีสอง สองแบบ แต่อันเนี้ย ต้องลองซิมเบิงไว้ ขอซิมเบิงก่อน หวานหรือเปล่า อืม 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 มัน เม็ดมันเต่งตึงอ่ะ มันจะออก ฝาดฝาด ลองเอาลูกที่แบบ ย่นๆจักหน่อย หาลูกที่แบบย่นๆจักหน่อย มา อันไหนที่มันหล่นแล้ว นี่เนาะ ตัวที่มันหล่น เหี่ยวๆจักหน่อย อืม ต้องเป็นประเภทที่แบบว่า ที่ที่มันเหี่ยวๆอ่ะ เราเด็ดไปต้องไว้ ไว้สักคืนนึง พอมันนิ่มๆเหี่ยวๆอ่ะ มันจะหวาน แต่ถ้าลูกแบบเต่งตึงอย่างเงี้ย มันก็จะออกแบบว่า ฝาดๆจักหน่อย โอ้ หรือเราก็ไปทำ อ่า อะไรนะ พริกจิ้มอ่ะ ได้อยู่ แต่กินทีละเม็ดไม่ได้ ไม่ไหวนะ ต้องหลายๆเม็ด กึ๊บทีเดียว อืม อร่อย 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 อร่อยค่ะ อร่อย ไหนล่ะ มันหนูยืดได้แค่กิ่งนี้ กิ่งนู้นที่โน้มลง แต่ที่เหลือหนูเอาไม่ถึงแล้วอะ เพราะว่า มันอยู่สูง ดำเต็มต้นเลยนะ แล้วก็ดู ดูตรงที่มันร่วงนะคะ ทุกท่าน ตรงที่มันร่วงเป็น เป็นลูกเล็กๆอ๊ะปะอ๊ะแปะ ใบไม้มันร่วงทับนะคะ ก็เลยมองไม่ค่อยเห็น ตอนแรกหนูก็ ยืนมองอยู่ตั้งนานอะไร เป็นต้นอะไรมีอะไรดำๆ พอเดินตามพื้นดูตามพื้นมา อ๋อ หมากอันนี้นี่เอง มันย้อนแสง คือต้นอันนี้อยู่ตรงที่หนูหาเห็ดพอดีเลยนะคะนี่ เนี่ย ตรงโซนข้างบนนี้ อยู่ตรงไหนก็มีต้นอันเนี้ย วันนั้นที่หนูไปหาเห็ดก็ ฝั่งทางนู้น ฝั่งที่ไปทางฝาย ตรงริมทางตรงนั้นก็เป็นหมากใหญ่ๆ ส่วนที่อยู่แถวบ้านหนูเป็นหมากเล็กๆ นี่ เดี๋ยวตอนเย็นสงสัยได้ พาเจ้าอ้วนมาหากินแล้ว นี่ <laughs> ตอนเย็นๆนี่หนูได้พาเจ้าอ้วนมาหากินผลไม้รากไม้แล้ว โอ้ย มันย้อนอ่ะ นี่ นี่เห็นละ มันร่วงแล้ว มันร่วงแล้ว นี่ นี่ ตัวร่วงใหม่ นี่ เจ้าของเขาไม่อยู่ หรือเจ้าของเขาอยู่ก็ เอาไม่หมด เพราะเต็มต้นเลย ดกมาก ต้นอันนี้หนูเห็นข้างนอกอีกต้นหนึ่ง คือดกเต็มต้นเลย ทำไมไม่ค่อยมีใครกินอ่ะ มันเป็น มันเป็นอะไร หรือว่ามันอยู่สูงเอาไม่ได้ และหนูก็มองไม่เห็นด้วยมันย้อนแสง เป็นภาพพร่ามัวหมดเลย ไปกลับบ้านเรา รอเอาเจ้าอ้วนมา หนูจะพาเข้ามาหาผลไม้กิน เก็บสดๆจากต้น กลับบ้านกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบสั้นเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ